ที่ดิน สามร้อยเก้าสิบแปด ไร่อำเภอเมืองนครนายกนะครับ แปลงนี้เรียกว่าเป็นแปลงที่สวยนะครับ สวยคือรูปของที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทิวเขานะครับเห็นไหมครับทิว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 ของที่ดินนะครับ จะเป็นขอบต้นมะพร้าวนะครับ ยาวไปข้างหลังนู้นก็เป็นกระถินนรงค์เห็นไหมครับ นี่คือของที่ดินเราจะมองเห็นที่ดินแบบครอบคลุมพื้นที่เลยนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านเช่าทำนาอยู่นะครับ สามร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ที่ดินเนี่ยก็คือจะติดตัวถนนนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ห้าร้อย เมตร ถนนนะครับผ่านนะครับ เรียกว่าถนนในชุมชนนะครับ เนี่ยมองเห็นสวยมาก ที่เป็นที่ดอนครับอำเภอเมืองนครนายก เป็นที่ดอนไม่ใช่เป็นที่ลุ่ม ไม่ใช่เป็นอ่างกระทะนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับ สวยมากแล้ววิวทิวเขาที่เป็นเขาใหญ่เขานครนายกนะครับ สวยอากาศดีนะครับ นี่คือที่ดินที่เรียกว่าสวยทำเลดี และอย่างหนึ่งราคาว้าวด้วยราคาถูกด้วยนะครับ ถูกไม่ถูกเดี๋ยวทักเข้ามาคุยกันนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านเช่าทำนาอยู่ แล้วก็จะมีคลองคลองใหญ่แล้วก็จะมีตัวของอาถนนลาดยางนะครับผ่านนะครับ แปลงนี้สวยมากๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพ สามร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ราคาถูกมากนะครับผมทักเข้ามาแล้วคุยรายละเอียดกันนะครับ ที่ดินอำเภอเมืองนครนายก สามร้อยเก้าสิบแปด ไร่ แปลงใหญ่ๆแบบนี้ลงทุนไม่ขาดทุนครับ